แม่จำฝนได้ไหม ก่อนหน้านี้แม่เขาก็แข็งแรงดีอยู่ แต่เมื่อ2-3 เดือนที่แล้วอ่ะเขาตรวจเจอว่าเป็นมะเร็ง แต่ว่าตอนนี้ แม่ฝนน่ะเสียแล้วนะแม่ หนูว่าสงสารฝนมากเลยอ่ะ
ฮะจริงเหรอลูก ก็เมื่ออาทิตย์ก่อนน่ะ แม่ยังเจอแม่ฝนเขาอยู่เลยนะ ก็ดูเขาแข็งแรงสดใสดีนะ แม่ฝากแสดงความเสียใจกับฝนด้วยนะลูก
ค่ะแม่ แม่เองอ่ะก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะคะรัฐอ่ะอยากอยู่กับแม่ไปนาน
ความตายไม่ใช่เรื่องน่ากลัวหรอกนะลูก วันหนึ่งอ่ะทุกคนก็ต้องตาย แต่จะจากไปอย่างสงบไหม เราเลือกได้นะลูก
ๆยังไงเหรอแม่
เห็นแม่ชิวๆอย่างเนี้ย แม่เตรียมการจากไปของแม่อย่างดีแล้วนะลูก การเตรียมตัวเราก็ทำได้หลายอย่างนะ ร่างกายของเราอ่ะมันปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ตา ก็อาจจะมองไม่ชัด ฟันนะก็เคี้ยวอะไรไม่ได้ดี เราอ่ะก็ต้องเข้าใจร่างกายของเราว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง เราก็ต้องปรับพฤติกรรมไปตามร่างกาย อย่าไปฝืนมัน เรื่องเงินก็หนีไม่พ้น
เตรียมมรดกไว้ให้รัฐแล้วใช่ไหมแม่
มรดกหรือหนี้รอดูนะ
แม่อย่ามาล้อเล่น หนูรู้ว่าแม่วางแผนการเงินตั้งแต่ยังสาว เพื่อให้แม่อยู่สบายหลังเกษียณ
<laughs> ก็จริง ลูกก็วางแผนดีๆนะ อย่าให้หลานฉันต้องลำบากล่ะ ไหนๆก็พูดเรื่องนี้แล้ว แม่ก็ฝากไว้ด้วยเลยละกัน ถ้าแกรู้ว่าแม่ป่วยอ่ะ แกอย่าปิดแม่นะ แล้วก็อย่าฝืนรักษาจนเกินไปแล้วกันนะ แม่อยากไปอย่างสบาย แล้วถ้าแม่สื่อสารไม่ได้อะแม่เก็บพินัยกรรมกับเอกสารสำคัญไว้ที่หัวเตียงนะ แม่เขียนไว้หมดแล้วว่าแม่ต้องการอะไรในวาระสุดท้าย
โถแม่ แม่อย่าพูดที่หนูใจเสียสิ
แกก็อย่าประมาทนะ เตรียมพร้อมไว้เสมอจะได้ไปอย่างหมดกังวล มันมีอีกหลายอย่างที่ต้องเตรียมตัวนะลูก แม่อ่านหนังสือที่ชื่อว่าคู่มือชีวามิตร อยู่อย่างมีความหมายจากไปอย่างมีความสุข หนังสือเล่มนี้บอกทุกอย่างเลยนะว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไง ทำให้เราเข้าใจสภาพร่างกายของเราในตอนที่เราแก่หรือป่วย ทำให้เรารับมือกับช่วงเวลานั้นได้ดีและเข้าใจมากขึ้น ว่างๆรัฐก็ต้องอ่านด้วยนะจ๊ะ เผื่อแม่ล้มป่วยขึ้นมา รัฐจะได้รับมือได้
ค่ะแม่ไม่ต้องห่วงนะคะ หนูจะศึกษาอย่างดีเพื่อแม่ แล้วหนูก็จะเตรียมตัวให้การจากไปของหนูมีคุณภาพ ไม่สร้างปัญหาให้กับตัวเองแล้วก็คนอื่นค่ะ